ฮัลโหลหมวย วันนี้ผมเลิกงานเร็วอ่ะ ให้ผมไปรับคุณไหม
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะออกไปกินข้าวกับเพื่อนอะ
รถของผมก็จริง แต่ผมไม่ได้ขับคนเดียวนี่ บางครั้งเพื่อนผมก็ยืมไปบ้าง เพื่อนผมก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงอะแก้ม แล้วใครนั่งตรงไหนผมจะไปรู้เหรอ แล้วเส้นผมที่คุณเจอเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครด้วย
ไม่รู้แหละ ยังไงที่นั่งข้างคนขับตรงนี้เนี่ย ก็ต้องเป็นฉันเท่านั้นที่ได้นั่ง ถ้าคุณคิดว่ามันยุ่งยากนักเนี่ย คุณก็เลิกกับฉันไปเลยไหมอะ
นี่คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องเลิกกันเลยเหรอ
นี่คุณว่าฉันบ้าเหรอ ได้ งั้นคุณเนี่ยก็ไปหาคนที่ดีกว่าฉันเลยไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันวางสายนะ
อืม แก้ม คุณจะไปไหนเหรอ ให้ผมไปส่งคุณนะ
เออไม่เป็นไรอ่ะ พอดีว่าเดี๋ยวฉันเรียกรถกลับเองได้อ่ะ
เวลานี้แล้วอ่ะ รถหายากนะ แถวนี้รถก็ไม่ค่อยมีด้วย ให้ผมไปส่งคุณนะ
เออ คือว่าฉัน
ไม่เป็นไรหรอกคุณ ขึ้นมาสิ
ฉันไม่คิดเลยนะว่า ฉันจะได้มานั่งตรงนี้อีกครั้งนึงอะ
ตอนนั้นผมไม่ดีเองแหละ ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นอ่ะ
ก็ฉันไม่ไว้ใจคุณไง ฉันโทรหาคุณกี่รอบ คุณก็ไม่ยอมรับสายฉันอะ
ผมก็บอกคุณไปแล้วไงว่าแบตหมดอะ
แล้วฉันจะรู้ไหมว่าแบตคุณหมดอะ ที่จริงเนี่ย คุณอาจจะอยู่กับคนอื่นก็ได้นี่
ที่คุณคิดมากไปหรือเปล่าแก้ม พอได้ละ ผมไม่อยากเถียงกับคุณอะ
เหรอเหรอ
คุณก็รู้นี่ว่าผมทำงานอยู่ แล้ววันเนี้ย งานผมก็ยุ่งด้วย ผมกลับช้าหน่อยนะ อย่าหาว่าผมโกหกอีกล่ะ
เออ ฉันขอถามคุณหน่อยสิ ตอนนี้คุณเจอหรือยังอะ คนที่ไม่บ่นคุณ แล้วก็ ไม่ด่าคุณเหมือนกับฉันอะ
อืม
ก็ดีแล้วล่ะ งั้นก็ขอบใจนะที่มาส่งอะ ฉันไปก่อนนะ
ผมกลับมาแล้วคุณ
อ้าวหลงกลับมาแล้วเหรอ คุณได้ซื้อกับข้าวมาไหมอ่ะ คือฉันหิวแล้ว
อะไรนักหนาวะ ตามให้กลับอยู่ได้
หลง นี่ก็เย็นมากแล้วอ่ะ คุณรีบกลับบ้านมาสิ วันนี้เนี่ยฉันทำอาหารไว้รอคุณด้วยนะ
รู้แล้วน่ะ ถ้าหิวก็กินก่อนเลย แค่นี้แหละ น่ารำคาญว่ะ ฮัลโหลหมวย
ฮัลโหล
เมื่อคืนผมดื่มหนักไปหน่อยอ่ะ ผมก็เลยมานอนบ้านเพื่อน เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอให้คุณดูนะ
ไม่ต้องอ่ะ ฉันก็แค่อยากจะถามว่าคุณเห็นเสื้อตัวใหม่ที่ฉันซื้อไว้วันก่อนไหม แต่ว่าตอนนี้ฉันหาเจอแล้ว งั้นแค่นี้นะ
อืม
คุณไม่ได้ซื้อมาใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราออกไปกินข้าวข้างนอกกันเนาะ
อืม งั้นก็ได้
มีอะไรหรือเปล่าหลง
เราเลิกกันเถอะ
เพราะอะไรอ่ะ
ผมล้อคุณเล่นอ่ะ ไป ไปกันเถอะ สุดท้ายแล้วผมก็หาเจอ คนที่ไม่บ่น ไม่ด่า ไม่ตามกลับบ้าน แต่